ตั้งใจนั่ง หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7นะจ๊ะ อย่างเบาๆ สบายๆ แตะใจไปตรงกลาง ฐานที่7อย่างเบาๆ สบายๆ ต้องเบาๆ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายๆ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส อาใจอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ค่อยๆนึก นึกธรรมดาธรรมดานะ เหมือนนึกถึงภาพที่เราคุ้นเคย เช่นภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ดอกบัวดอกกุหลาบอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น นึกธรรมดา ง่ายๆ สบายสบาย เป็นดวงใสๆ หรือองค์พระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ที่เราคุ้นเคยที่เราชอบ และง่ายสำหรับการนึก เริ่มต้นในสิ่งที่ง่ายๆก่อน ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน แม้จะนึกได้อย่างลัวๆลางๆ ชัดน้อยก็ลืมตาเห็นก็ไม่เป็นไร เพราะสิ่งที่เรานึกนี้ แค่เป็นบริกรรมมนิมิต ที่ยึดที่เกาะของใจเรา เพื่อใจเราหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ สำหรับผู้มาใหม่ก็ต้องค่อยๆนึกไป อย่างง่ายๆสบายๆแล้วก็ใจเย็นๆอย่าไปเน้นภาพ อย่าไปเค้นภาพ มีให้ดูแค่ไหน หรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ได้บริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่านกลางกายของเรา มากลั่นจิตกลั่นใจของเรานะให้ใสๆให้บริสุทธิ์ จากสัพพกิเลสทั้งหลายเนี่ย แต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจอยู่ที่ในกลางดวงใสๆอย่างง่ายๆสบายๆใจเย็นๆหรือตรึกนึกถึง พระแก้วใสๆในอิริยาบถสมาธิ ให้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ขนาดไหนก็ได้เนี่ย ที่เราชอบนะจ๊ะ ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ถนัดดวงแก้วก็เอาดวงแก้ว ถนัดองค์พระก็เอาองค์พระ แต่ก็ต้องภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง และมันทิ้งคำภาวนาไปเอง หรือจนกว่าใจเราอยาก หยุดนิ่งเฉยๆไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป อยากนึกถึงแต่ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆหรือหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่เกิดความรู้สึกว่าอยากจะอยู่อย่างนี้ ไม่อยากจะภาวนาต่อไป เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีก แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนา สัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ หรือใครคุ้นเคยอยากจะอยู่นิ่งๆ ไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิ้น ไม่อยากจะภาวนาด้วย ก็ให้นิ่งเฉยๆคือนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ ผู้ที่มาใหม่ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ต้องการให้นำใจไปหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าศูนย์กลางกายฐานที่7นี้เนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของทางสายกลางภายใน เป็นต้นทางของ เส้นทางแห่งพระอริยเจ้า ที่พระอริยเจ้า ท่าน หยุดใจนิ่ง และก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ในกลางกายของท่าน ในตำแหน่งนี้ การบรรลุมรรคผลนิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เริ่มอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว ตั้งสัตยาธิษฐานว่า เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าหากว่า ดับทุกข์ไม่ได้ ก็ยอมตาย นิ่งอย่างเดียว ทุกพระองค์ก็เหมือนกันหมดทำอย่างนี้ แม้แต่พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พระผู้ปราบมาร ท่านก็นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้ ไม่ได้ตายเถอะนิ่งอย่างเดียว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7พอถูกส่วน ใจก็จะหลุด จากกายหยาบ จากอารมณ์หยาบหยาบ มันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ตกศูนย์เข้าไป เหมือนหล่นจากที่สูง แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา ดวงธรรมที่มีอยู่แล้ว แต่ถูกบดบังด้วยนิวรณ์ทั้งห้า มีกามฉันทะพยาบาทเป็นต้น ทำให้ เราหลับตาแล้วมันมืด ใจมันฟุ้งกระจายกระจายไปในที่ต่างๆ แต่พอหยุดนิ่งได้ เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเนี่ย ก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่กำลังบารมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากัน แต่จะเป็นดวงใสๆลอยขึ้นมา หยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่7เป็นดวงใส มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณ เป็นความสุขที่แท้จริง มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ ของใจ ดวงธรรมนั้นจะใส อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือใส เกินความใสใดๆในโลก แล้วก็จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าไม่จ้าตาไม่แสบตา ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย นี่คือดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนา สติปัฏฐาน เป็นปากประตูไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้อย่างนี้ แล้วท่านก็หยุดนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลย หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งไว้อย่างสบายสบาย ไปในกลางดวงใสๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้ง ดวงธรรมก็จะขยาย กว้างออกไป จุดกลางดวงธรรมก็จะ ขยายเป็นดวงใสๆที่ บริสุทธิ์กว่า สว่างกว่า ละเอียดประณีตกว่า เพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินตามรอยท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้น คือดับทุกข์ได้ พ้นจากความทุกข์ได้ นิ่งอย่างนี้เรื่อยไปกระทั่งเข้าไปถึง กายธรรมที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของตัวเรานั่นแหละ เป็นพระแก้วใสๆ สวยงามมาก เกศดอกบัวตูม จะใส จะสว่าง อยู่ในกลางกายของเรานั่นแหละ นั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกของเรา เราไปถึงตรงนั้นแล้วดับทุกข์ได้ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมีความสุข เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่ควรระลึกนึกถึง เพราะนึกแล้วมีความสุข มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ มีความบริสุทธิ์ และก็มีความรู้แจ้ง ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้ ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง เห็นแจ้งเพราะว่าท่านมีธรรมจักขุ รู้แจ้งว่าท่านมีญาณทัศนะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างรวมประชุมอยู่ใน กลางองค์พระธรรมกายนั่นแหละ นี่คือสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึก เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่ ยังพอมีเรี่ยวมีแรง ก็ควรจะแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้ จะได้ปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่ก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใส ในการทำใจหยุดใจนิ่งดังกล่าวนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ